Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เรารีวิวบ้านหลังใหม่ไปเนาะเราก็จะมาแต่งบ้านเป็นโทนครอบครัวโทนอบอุ่น จะอารมณ์คล้ายๆบ้านฟาร์มหรือบ้านสวนนะคะทุกคน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย โซนแรกที่เราจะแต่งนะคะ นั่นก็คือโซนหน้าบ้าน ตรงโซนหน้าบ้านนะคะ เราก็จะไม่ได้แต่งอะไรเยอะเนาะก็แค่ใส่กล่องจดหมาย ใส่ต้นไม้ ใส่ไฟนิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่พี่ชอบมากๆเลยเพราะสไตล์บ้านแล้วก็mood tone ของห้องนะคะ ก็คือแบบไลฟ์สไตล์ดีมาก เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ห้องแรกก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นห้องเก็บอุปกรณ์นะ จะเป็นพวกอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ซ่อมแซม แบบเวลาเราไปฟาร์มใช่ปะไปซ่อมแซมของต่างๆ ก็มาหยิบตรงนี้นะคะ หรือว่าเราจะเอาของมาซ่อมตรงนี้ก็ได้ นี่นะคะก็จะแบบว่ามีอุปกรณ์ต่างๆเลยเนาะ พวกน็อต พวกสว่านนะคะ ค้อน มีที่จับแมลงด้วยทุกคน มีเลื่อยนะคะ แล้วก็ที่กวาดใบไม้หรือเปล่าอันนั้น ต่อไปนะคะเราก็จะตกแต่งห้องด้วยพรมเนาะ มันจะได้แบบสีตัดกัน แล้วก็พวกของตกแต่งต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ได้เลย คิดอะไรไม่ออกก็เหมือนเดิมเลยจ้ะ ใส่พวกต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็โคมไฟ ถัดมานะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนหน้าลิฟต์เนาะ โซนนี้เราก็แค่ใส่ต้นไม้นะคะ แล้วก็ใส่ธงตกแต่งให้แบบห้องมันดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ เพราะว่าไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มแล้ว ตรงนี้ก็เป็นโซนเล็กๆเนาะ เราก็แบบใส่แค่ของกระจุกกระจิกตกแต่งเล็กน้อยก็พอนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สอยอะไรเยอะ ใส่พรมก็เสร็จเรียบร้อยจ้า ต่อมานะคะ ห้องนี้เราจะเอาเป็นห้องนั่งเล่น นี่แล้วเราก็จะใช้โซฟานี้เลยนะคะ ที่เป็นโซฟาใหม่ มันเก๋ตรงที่ว่าเราสามารถดึงโซฟามาเป็นที่นอนได้ ก็คือดีสุดๆนะคะทุกคน เพราะว่าบ้านเนี้ยเราจะเอาเป็นบ้านแบบครอบครัวไง ก็จะมีสมาชิกในบ้านค่อนข้างที่จะเยอะ เผื่อว่าแขกมาอะไรอย่างนี้ก็สามารถมานอนโซฟาได้เนาะ บนผนังนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยม่านทั้งสองสีนะคะ ตัดกัน ใส่พวกตุ๊กตากล่องของเล่นนะคะ เป็นพ็อป ต่อมานะคะ เราก็จะใส่เป็นที่ห้อย ตรงนี้เพื่อนๆอยากห้อยอะไรก็สามารถห้อยได้เลย อันนี้พี่ก็จะไว้ห้อยพวกกุญแจนะคะ ถุงกระดาษ เราก็ลบต้นไม้ทิ้งไปเนาะ เพราะว่าเราจะใส่โคมไฟ ใส่ธงอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะห้องนั่งเล่น ต่อมานะคะโซนแบบซอกหลืบตรงนี้เนาะเราจะไว้เป็นที่เก็บของเหมือนเดิม ก็จะไว้เก็บพวกการเกษตรผลิตภัณฑ์ผลิตผลนะคะทุกคน แบบเอาไว้เก็บพวกผักผลไม้นะคะ ที่เราปลูกมาเนาะแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวมา นี่ทุกคนเราก็ไปสอยมาเยอะมากๆเลยนะคะ พวกผักพวกสับปะรดแอปเปิลแครอทนะคะ แล้วก็มีตะกร้าปิกนิกด้วย อันนี้เราไปเจอมาค่ะทุกคนมันเหมือนเป็นรางวัล เราก็เอามาตกแต่งห้องมันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วทุกคนดูกีตาร์สิคือแบบน่ารักมาก มันเข้ากับโทนบ้านของเราสุดๆนะจ๊ะ โอเคตรงนี้นะคะ เราก็จะไว้เป็นที่กินข้าว เราจะเสริมเป็นเก้าอี้เด็กให้ด้วยนะคะเผื่อแบบมีเด็กเล็กก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้เนาะ ซึ่งพอแต่งบ้านหลังนี้ออกมาแล้วคือแบบเป็นโทนอบอุ่นที่น่าอยู่มากค่ะทุกคน ข้างๆตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาเป็นโซนครัวเนาะเอาไว้ทำอาหารทำกับข้าว ก็จะมีพวกตู้เย็นนะคะ เคาน์เตอร์ทำอาหาร มีเครื่องทำกาแฟนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ เคาน์เตอร์ตรงนี้ก็สามารถมานั่งได้ด้วยนะจ๊ะ เป็นเก้าอี้2อัน ตรงผนังก็คิดไม่ออกแล้วเหมือนเดิมจ้ะว่าจะแต่งอะไรเนาะ ก็เลยใส่กรอบรูปกับโคมไฟ2อันนะคะทุกคนปะเราไปกันต่อนะคะ โซนนอกบ้าน โซนนี้นะคะ เราก็จะไว้แบบเป็นโซนซักผ้าแล้วก็ตากผ้านะคะ แล้วก็มีพวกฟาร์มด้วยที่ปลูกต้นไม้ปลูกผักนะคะ แล้วก็เลี้ยงไก่ พื้นที่ตรงนี้เราก็คือใช้คุ้มมากค่ะทุกคน ตรงเครื่องซักผ้านะคะ เราก็จะเอาเป็นโดมแบบนี้เนาะ เครื่องซักผ้าจะได้ไม่พังเวลาฝนตก มีหลังคาคลุมเอาไว้อยู่เนาะ เพราะว่าแบบมันน่ารักมาก มีผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ขาดไม่ได้ก็คือไม้กวาดค่ะทุกคน คือแบบน่ารักมาก ต่อมาโซนนี้เราก็จะแบบใส่บ้านต้นไม้ ตรงนี้เราจะไว้เลี้ยงไก่นะคะ หรือว่าจะเอาไว้ให้เด็กๆมาเล่นก็ได้นะ มีพวกของเล่นต่างๆด้วยนะจ๊ะทุกคน พวกแบบตุ๊กตาผักผลไม้ มันก็จะเป็นของกระจุกกระจิกนะจ๊ะที่แบบเด็กๆชอบมาเล่นเนาะมีเกมปิดตาตีตุ๊กตาด้วยทุกคนดูสิ อันนี้เราก็มาปาร์ตี้มาเล่นกิจกรรมกับครอบครัวได้นะคะ จะบอกว่าโซนข้างนอกเราค่อนข้างที่จะแต่งรกไปนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าแบบมันมีหลายกิจกรรมเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าอยากแต่งแบบไหน บนชั้นนี้เราก็จะไว้เป็นพวกปลูกผักสวนครัว มีกระถางต้นไม้ มีเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วเราก็ไปสอยเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟางใช่ไหม เขาน่าจะเรียกว่าฟางนะคะทุกคน แล้วก็มีน้องไก่ด้วยน่ารักมาก เข้าสู่ชั้น2นะคะ ห้องแรกที่เราแต่งนั่นก็คือห้องนอนใหญ่ค่ะทุกคน ห้องนี้นะคะเราก็จะไว้เป็นห้องนอนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จะมีที่นอนน้องเล็กสุดของบ้านด้วยค่ะทุกคน ด้วยความที่น้องยังเล็กมากๆนะคะ เราก็เลยเอาที่นอนไว้ในห้องคุณพ่อกับคุณแม่เลย เวลาตกดึกอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะได้ใกล้มือ นี่เราก็ใส่อุปกรณ์ของเด็กเล็กด้วยนะคะ พวกผ้าอ้อม ขวดนม จะบอกว่าครอบครัวนี้มีลูกหลายคนมากจ้ะ โอเค ห้องนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ห้องถัดมาเราจะไว้เป็นห้องทำงานค่ะทุกคน ก็จะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็ปรินเตอร์ที่สามารถปริ้นออกมาได้จริงๆ มีโซฟานั่งเล่นนะคะ พวกของใช้ต่างๆ ห้องถัดไปของเรานะคะ ห้องนี้เราก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนของพี่ใหญ่ค่ะทุกคน ด้วยความพี่ใหญ่ของเรานะคะ ชอบออกแบบชอบดีไซน์ เราก็มีจักรเย็บผ้าด้วยจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกของพี่คนโตเลย ต่อมานะคะก็เป็นห้องน้ำส่วนรวมจ้ะห้องน้ำนะคะ เราก็จะใส่อ่างใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็มีเครื่องซักผ้าอีกหนึ่งจุดเนาะ เผื่อแบบไม่อยากไปซักข้างนอกก็สามารถซักตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมของน้องเบบีนะคะทุกคน ใส่อ่างล้างมือ อันนี้เป็นถังขยะรูปแมวคือแบบน่ารักมาก ต่อมาชั้น3นะคะ เป็นห้องสุดท้ายแล้วของบ้านนี้ มันก็เป็นห้องใต้หลังคานะคะทุกคน ซึ่งห้องนี้เราก็จะไว้เป็นห้องนอนของแบบเด็กๆ มุ้งที่นั่งอันนี้ก็คือโซคิวสุดๆ เตียงนอนของห้องนี้นะคะ ก็สามารถนอนได้ทั้ง3คนเลยเนาะ เผื่อแบบน้องเล็กสุดโตขึ้นมาก็สามารถมานอนกับพี่ๆได้นะจ๊ะห้องนี้ก็เป็นห้องสำหรับเด็กอีกหนึ่งห้องเนาะ ก็จะแบบมีพวกตุ๊กตาของเล่นค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าพี่เลือกห้องอยู่นะคะ พี่ก็จะเลือกห้องนี้แหละ พอวิวมันดีแล้วมันก็น่าอยู่ที่สุดนะจ๊ะ ต่อไปก็ใส่ต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็โคมไฟต่างๆนะคะ ห้องจะได้ดูสว่างมากขึ้น ตรงหน้าลิฟต์ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่แค่ต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ธงใส่ไฟนะคะ โดยรวมทุกห้องก็จะมีประมาณนี้เลยนะ งั้นเราไปดู finish ทุกห้องกันเลยจ้า